เดี๋ยวจะพามาทัวร์แหล่งอาหารใน Expo Osaka ปีนี้กันครับ ก็ต้องบอกว่าอาหารไม่ได้หายากนะ แล้วก็คิวไม่ได้เยอะมากเพราะว่าร้านเขาเยอะครับ เขาจะอยู่เรียงๆกัน แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับ pavilion แต่ละประเทศเนาะ เช่นแบบตรงข้ามเกาหลีอ่ะก็จะมีร้านอาหารเกาหลี เราอยู่ตรงข้ามกับไทย pavilion ครับ ก็จะมีเป็นแหล่งอาหารไทย มีอาหารญี่ปุ่นเยอะเลย พาไปดูข้างในว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ อันนี้ข้างหน้าเจอทาโกยากิก่อนปกติคิวจะยาวมากนะทาโกยากิร้านดังครับ แล้วก็ตรงนี้ที่พี่เสื้อส้มเป็นร้านอาหารไทยครับ ก็ใครหิวกะเพราใครไปดูไทย pavilion มาแล้วแบบอยากกินกะเพรากินส้มตำก็มาหาร้านนี้นะ นี่สายเนื้อใครชอบกินเนื้อมีแบบ มีเนื้อย่างมีลิ้นมีแบบข้าวหน้าเนื้อเล็งไว้ก่อน น่าสนใจ ไปดูซูชิกัน เนี่ย แซลมอนไหมแซลมอนน่ากินมาก เฮ้ยเนี่ยเซตเนี้ย1,080 เยน นี่แถวนี้ดีเลย1,480เท่าไหร่อ่ะ300-400นะดีนะอัดแน่นเลยอ่ะ I want this Japanese black wagyu beef box yes แล้วก็ใช้บัตรจ่าย บัตร by card 3,460 เยน Thank you hello นี่มาแล้ว